Guys, look at there's another crab here. Wow. Finally, I see another crab. Don't go to Oasis or go to.
ใส่มือกินค่ะ
Well, I guess we're going to the Oasis.
ธรรมชาติของ ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเอี้ยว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  สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มา สวัสดีเริ่มต้นคลิปกับตอนตะวันตกดินนะคะ นี่ค่ะอยากให้เพื่อนๆได้เห็น อยากให้เพื่อนๆได้ชมเปิดคลิปที่ไรก็เปิดแต่ช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะ มาวันนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศค่ะเปิดคลิปตอนตะวันตกดิน เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆคะชอบไหมคะ คลิปตอนตะวันตกดิน สวยทุกวันค่ะ นี่ยังสวยค่ะดูปลูกเอง ปลูกเองชมเชยเองงามอะไรขนาดนั้น วิวตะวันตกดินบ่ต้องไปดูไกลดูหน้าบ้านนี่แหละค่ะ อ่ะเจอกันพรุ่งนี้เช้าเนาะค่ะเนาะ เริ่มคลิปตอนตะวันตกดินค่ะวันนี้ นั่นนะนั่งฟังเสียงนกร้องตอนเช้าๆค่ะ หวัดดีตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะบรรยากาศ ใบฟักทองนี่ก็งามงามค่ะเนาะค่ะเนาะเอาไปหมกหน่อไม้พุ่นเด้เนาะค่ะ ฟักทองของแม่บ้านออกลูกออกหน่วยมาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะแต่ก็บ่ได้กินดอกค่ะ พวกกระรอกเอาไปกินก่อนเดี๋ยวแม่บ้านจะเด็ดเอาดีกว่าเด็ดเอายอดเนี่ยค่ะ เด็ดเอายอด นี่ ยอดได้เนี่ยไป หมกใส่หน่อไม้หรือไปแกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ลวกตำแจ่วก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ดอกฟักทองตอนเช้าๆ เก็บเอาไปแกงใส่หน่อไม้ดีกว่า รอมาหลายอาทิตย์แล้วบ่ได้กินจักเทื่อ กวางกระรอกเอาไปกินหมดค่ะ เก็บเอายอดเอาดอกนี้ไปแกงดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็เก็บให้เรียบร้อยกัน ตอนแรกห่วงนะคะ <laughs> ห่วงและเสียดาย บ่อยากเก็บ แต่กะ นั่นแหละค่ะเนาะเพราะว่าเราอยากกินหน่วยเพิ่น บ่ได้กินละค่ะหนาวมาแล้ว ออกหน่วยมาหน่อยๆอ่ะกระรอกเอาไปกินก่อนค่ะ กระรอกก็มักแฮงคัก เก็บเอาดอกเนี่ย ดอกบ่ได้กินจักเทื่อลูกออกมากะ กระรอกเอาไปกินหมดแม่บ้านเลย เก็บเอาไปลวกกินดีกว่าดอกผักนี่ทิ่ม หวงไว้ตั้งหลายอาทิตย์เนาะ หวงบ่กินดอกมาโดนเนาะค่ะ วันนี้จะเข้าหน้าหนาว บ่ได้กินหน่วยก็ได้กินดอกกินก้านกินใบก็ยังดีเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ภูมิใจเด้ ได้กินดอกอยู่ค่ะ ได้กินดอกอยู่ ปีนี้บ่ได้กินหน่วย บ่ได้กินหน่วย เนี่ย เก็บไว้หน่วยนี่ หน่วยนี่จะรอดไหมนี่ ลูกนี่จะรอดไหมนี่ เนี่ย แม่บ้านจะเก็บไว้ลูกนี่ค่ะ จะรอดไหม รอดจากกระรอกค่ะ กระรอกกระแตค่ะ มักคัก ได้กินดอกก็ภูมิใจแล้วล่ะ ล้นกำอยู่ จะเอาไปต้มลวกจิ้มแจ่ว หรือสิเอาไปแกงใส่หน่อไม้ หรือจะใส่แกงเห็ดก็ได้เนาะค่ะเนาะ แม่บ้านว่าจะบ่เก็บ งวดนี้หน้าหนาวก็มา จะมาแล้ว แม่บ้านได้เก็บค่ะ ได้กำหนึ่งอยู่ค่ะ ได้กำหนึ่งอยู่ได้นี่เนาะ โอ้ยค่ะ หอมๆ แม่บ้านลอกอันหนังเพิ่นออกเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมๆ หอมคัก บรรยากาศธรรมชาติดีดีค่ะ ดูเสียงนกร้อง เจียวจ้าว เจียวจ้าวล่ะค่ะ เอี้ยว เอี้ยว บรรยากาศตอนเช้าๆ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ธรรมชาติของแท้ สวรรค์บนดินก็นี่แหละค่ะ ที่นี่แหละค่ะ วันนั้นแม่บ้านขึ้นมาตัดเนี่ย ดอกหญ้าเนี่ย ฝนตกลมเพิ่นก็เอนเนาะค่ะ เพิ่นหนักดอกเพิ่นค่ะเนี่ย แม่บ้านก็ตัดออกช่วงล่างนี่เนาะ ก็เอาไว้ตรงกลางนะคะ ออกดอกมาก็สวยงามเลย นี่แหละค่ะ โอ้ย ดีหลาย ดีหลาย สุดยอดของธรรมชาติค่ะ 6 โมงเช้า 45 นาที ก็จะประมาณนี้จ้า บรรยากาศเย็นหมอกเต็มพื้นดิน แต่ว่าหมอกลงไม่หนาเหมือนวันก่อนๆ เสียงนกร้อง มื้อเที่ยงของเราง่ายๆ สไตล์ของแม่ปางแอนน้องณลินเนาะค่ะเนาะ ส้มตำขนมจีนอีหลีค่ะ วันที่ขี้เกียจหาหลายๆ อย่างมารวมกันก็เอาแค่นี้พอค่ะ มาจกส้มตำนำกันเลยค่ะ นั่นน่ะ ณลินจกก่อนแล้วพุ่นนะ โอ้ย แซ่บ มาค่ะ มา มา จกนำกัน จกนำกัน
Now an adult
จกนำกัน ง่ายๆค่ะ วันที่ขี้เกียจขี้คร้านเก็บดอกผักมาตะกี้
is insane.
ว่าจะเฮ็ดเมนูหยังกินยังทันคิดออกอยู่ค่ะ เนี่ยก็ได้ส้มตำอาหารเที่ยง สองแม่ลูกง่ายๆค่ะ มาจากจกนำกันเด้อค่ะเด้อ
Okay, so now that we are out of
เส้นขนมจีนเหนียวเหนียว
In this video, I survived 20 days as an alien crab creature in Creatures of Sonaria. My goal is to grow from a tiny alien crab to a monstrous huge crab. But before I can actually become
แซ่บ
strong, I have to
แซ่บบ่ฮะเนี่ย
and survive.
อุ้ย
To make it even harder for me and more challenging, I forced myself to only eat what I kill,
ของมักนารินนะ ของมักนาริ น
just like in my 100 Days as a Dragon video.
มักหลายค่ะ ส้มตำปลาร้า
So yeah, you should go check out that video.
กุ้งก็มีขี้คร้านเอา ออกมาค่ะ
But without further ado, will I be able to survive?
ง่ายๆค่ะ
Watch to the end to find out. Like and subscribe, and I hope you guys enjoy the video. So one full in-game day in Creatures of Sonaria is approximately 10
Can mommy have napkin please dear?
and the alien crab takes a little more than 2 hours to fully grow. So yeah, this is going to be insane and very hard at the same time. And remember,
Thank you my love
you can only eat twice.
ขอบคุณค่ะ
I hate that lizard! Well, good thing I am not a lizard for this video.
Really? น้องนารินเบิ่ง YouTube ค่ะ
I going to go kill that lizard. Oh gosh, okay, this is the perfect server to try to grow this crab. For the next 20 in-game days, I'm going to be trying to grow the Cavalratus. Yeah, let's go.
โอ้ยเผ็ด นำถือตอนพริก เคี่ยวโดนสิ้นมักพริกค่ะ เผ็ดเลย โอ้ย
That is what the burger does, if you didn't know. To the swamps we go. All right, guys, we're going to the swamps, and the swamp is a pretty swampy area, if I do say so myself. Guys, look at, there's another crab here. Wow. Finally, I see another crab. Don't go to Oasis.
ใส่มือกินค่ะ
Well, I guess we're going to the Oasis.
ธรรมชาติของ
To the Oasis we go.
กิน ส้มตำนะคะแม่บ้าน
Crab asked me to
จะกินมือดีกว่า แซ่บดีค่ะถ้าใส่ส้อมก็บ่ถนัดบ่แซ่บ
partner up with it. But sadly, I cannot because I
แซ่บคนละแบบเนาะ
do lone survival. Survive by myself.
แซ่บบ่นี่โอ้ยเนาะ
No help. All right, guys. Looks like we have cornered the fish
เอ อนั่นแหละ
into this little corner and it cannot escape. But the problem is that I'm not able to hit it. You see this? The claws are literally severing through its face. And, well, there it goes.
นั่นน่ะนอน นอนไม่เกรงใจหมามีเลยนะคุกกี้นะสบายเชีย